สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นและใกล้เคียงครับ เทศกาลสงกรานต์นะครับใกล้มาฮอดแล้ว ชาวอีสานเฮานะครับนาตั้งตารอแล้วก็ บ่แม่นว่าเฉพาะชาวอีสานครับ ทั่วทั้งประเทศไทย เทศกาลที่หลายๆ คนตั้งตารอครับ บางคนก็ ฮอดช่วงสงกรานต์ก็กลับบ้านเนาะครับเนาะกลับบ้านมาเยี่ยม ครอบครัวเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ครับ ปีนี้ขอนแก่นเฮานะครับ จัดแบบยิ่งใหญ่ที่สุดเลยครับ ยิ่งใหญ่กว่าทุกๆ ปีนะครับ ถือว่าเป็นสงกรานต์ที่ว่าติดอันดับของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ ที่มีกรุงเทพเชียงใหม่ส่วนภาคอีสานเฮาก็คือจังหวัดขอนแก่นครับติดอันดับประเทศนำเพิ่นเลยทีเดียวสำหรับมื้อนี้นะครับวันที่ 21 นะครับ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นก็มีการแถลงข่าวครับ ในการจัดสงกรานต์ปีนี้นะครับก็สิมีนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมทั้งนายธีรศักดิ์ ฑีฆายุพันธุ์นะครับ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นนะครับ และก็นายสมยงค์แก้วสุพรรณประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ร่วมแถลงข่าวจัดงาน ปีนี้เพิ่นจะใส่ชื่อว่า สืบสานประเพณีสงกรานต์วิถีไทยชาวบ้านขอนแก่น งานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียว และงานบุญสมมาบูชาพระลับ และมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมอีสาน โดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น และหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งมีทั้งนายอำเภอนะครับ และนายอำเภอทั้ง 26 อำเภอในจังหวัดขอนแก่น และหน่วยงานของภาครัฐเอกชนต่างๆครับมาร่วมแถลงข่าว อย่างพร้อมเพรียงกันอยู่ณเฮือนโบราณสนามหญ้าหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ โดยมีกิจกรรมหลากหลายครับในมื้อนี้ครับมีการล่ำมีการแสดงนะครับ เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาร่วมแถลงข่าวได้ชมกัน สำหรับปีนี้สิมีอย่างโดดเด่นนะครับ เดี๋ยวตามลุงพานทองเข้ามาเบิงงานแถลงข่าวกันได้เลยครับ
ก็จะมาสร้างธีมให้กับจังหวัดเรานะฮะ ไปเชียงใหม่เขาก็มีธีมเขานะครับ มาอีสานผมก็อยากให้มีธีมของอีสานนะฮะ การผมก็นำเสนอทางรัฐมนตรีปราสาทหินพิมายเนี่ยมีจารึก ภาพ ฝาผนังเป็นภาพนูนเก่าเกี่ยวกับเรื่องการ ไปที่ จากพิมายนะฮะไปที่นครวัดเพื่อให้คนแถวเขมรต่ำได้ส่งน้ำกัน นะฮะ แล้วก็ของจังหวัดขอนแก่นก็เช่นเดียวกันนะครับ ปีนี้ค่อนข้างพิเศษนะครับ เพราะ ประเพณีสงกรานต์ของประเทศนะฮะเขาลงมาด้วยนะครับ แล้วก็สนับสนุนงบประมาณผ่านทางสภาวัฒนธรรมมาทั้งหมดเท่าไหร่นะ พอจะเปิดเผยได้ไหมฮะ อ๋อยังไม่นิ่งนะ แต่คร่าวๆได้ยินบริเวณตรงนี้นะครับ ที่เราเรียกกันเฮือนโบราณเนี่ยนะครับ เราจะมีพิธีเปิดงานกันวันพฤหัสที่ 11 เมษายน 2567 ในอำเภอเนี่ยแห่น้ำดอกไม้เนี่ยหมายความว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาสงกรานต์เขาจะกลับมาแล้วก็ไปพาไปไหว้ บริเวณนอกจากจะมีการแสดงจากทั่วอำเภอในทุกวันก็จะมี ศิลปินหมอลำวงดังๆวันที่ 12 ก็ครับมาเหมือนสแลนมุงกันแดดให้นะครับไม่ต้องกลัวร้อนแล้วก็อาจจะมีแล้วก็วันนี้ก็ลองเอาฝีมือของพี่น้องนะน้ำพองมาโชว์ครับที่เห็น หมอลำพื้นบ้านจากสภาวัฒนธรรมการแสดงแสงสีเสียงแล้วในบริเวณนี้ก็จะมีการเนรมิต อุโมงค์ดอกคูณนะครับแล้วก็มีน้ำพ่นเป็นละอองเป็นน้ำมนต์นะครับเรียกว่ากิจกรรมเสริมศิลปจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองจากอำเภอต่างๆนะครับไม่แล้วก็จะ มีคาราวานจำหน่ายสินค้านะครับเพื่อ
ฉลาดนะคะกับกิจกรรมนะคะงานสืบสานประเพณีสงกรานต์วิถีไทยบ้านขอนแก่นปีนี้จัดใหญ่แน่นอนค่ะและลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับ ต้องกราบขอบพระคุณทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และก็ในส่วนของราชการจังหวัดที่ให้ความกรุณากับเทศบาลนครขอนแก่นครับ ได้มีโอกาสมาร่วมแถลงข่าว เพื่อแสดงความเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดขอนแก่น ที่ผนึกกำลังเพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่าง แค่พูดคำว่าเชียงใหม่ใครก็อยากไป พอ พูดถึงภาคใต้ เราเองก็ไม่มีน้ำเยอะๆแบบภาคใต้ พอภาคอีสานเขาก็มีภาพจำอยู่บางภาพ ดังนั้นโจทย์ของพวกเราก็คือว่าเอ๊ะ เมื่อท่านผู้ว่าได้ดีไซน์รูปแบบของงานสงกรานต์ที่เป็นเสน่ห์ของขอนแก่น ผมว่ามี3รสชาติ ถ้าต้องการความงามของวิถีวัฒนธรรมต้องมาที่เฮือนโบราณ ถ้าต้องการความลึกซึ้งของศาสนา และสิ่งที่สืบทอดต่อมาแต่โบราณโบราณก็ต้องไปวัดชัยศรีสาวัตถี แต่ เมื่อกลิ่นอายสองงานนี้มันจะต่างกันนะครับ ถนนข้าวเหนียวเนี่ยเน้นความร่วมสมัย เน้นความทันสมัย เน้นวัฒนธรรมที่อยู่กับทุกกลุ่มวัย และสำคัญที่สุดก็คือเที่ยวแล้วปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ ตรงนี้เป็นจุดขายที่เราพยายามชูงานประเพณีแล้วไม่มีแอลกอฮอล์ ก็ล้มลุกคลุกคลานมาตลอด แล้วถึงณวันนี้ ทุกภาคส่วนทั้งราชการและภาคเอกชน ทุกคนมีความรู้สึกว่านี่คือเขาเป็นเจ้าของ พอทุกคนมันเป็นเจ้าของมันกลาย ดังนั้นผมว่างานนี้ก็เลยค่อยๆคลี่คลายรายละเอียด แล้วตอนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่นำเรียนนะครับ มากกับเวทีรำวงย้อนยุค เริ่มวันที่ 12 เมษายนนะครับ พอวันที่ 13 เมษายนนี่จะเป็นวันสำคัญ ตั้งแต่เช้าก็ทำบุญตักบาตรที่ศาลหลักเมือง พอ 9 โมงเช้าก็รดน้ำขอพรผู้สูง แล้วก็มีขบวนแห่ รำเอิ้นขวัญสี่ภาค ของสภาวัฒนธรรมนะฮะแล้วก็มีสสส มีเครือข่ายเยาวชนต่างๆเป็นขบวนแห่ที่มีความหลากหลายมากๆและโดยเฉพาะ 13 14 15 ในแต่ละวันแต่ละเวที ในถนนข้าวเหนียวนี่มีเวทีการแสดงทั้งหมดร่วมกว่า 10 เวที ดังนั้นเดินได้ตลอดสายอย่างมีความสุขได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากการประปาจากป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดขอนแก่นจากการไฟฟ้าอำนวยความสะดวกเรื่องไฟฟ้าเรื่องประปาเรื่องการดูแลเรื่องความปลอดภัยทางตำรวจทหารจะมาตั้งจุดอำนวยการนะครับตลอดความยาวของถนนข้าวเหนียวมีทั้งโควิดก็ไม่ได้มาอีกเลยแล้วปีนี้ขอกลับมาเพราะรู้ว่าขอนแก่นเราได้รับการยอมรับเป็น1 ใน 5ของประเทศไทยสำหรับงานสงกรานต์โดยสรุป3ตอนก็คือสุขีวิถีไทยรวมใจถนนข้าวเหนียวเที่ยวสนุกบุกขอนแก่นซึ่งมีเวทีกลางทั้ง3เวทีและตลอดความยาว1 กิโลเศษเนี่ยครับจะมีเวทีการแสดงทั้งหมดกว่า10เวที กว่า10เวทีนะฮะซึ่งก็จะสร้างความสนุกให้กับพี่น้องประชาชน เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวกลับจะมาปิดท้ายว่ามีอะไรบ้าง ไปพูดถึงเทศกาลดอกคูณเสียงแคนที่บึงแก่นนครเริ่มวันที่หลักเมืองให้เป็นเกาะวัฒนธรรมมีการประดับตกแต่งที่สวยงามแล้วก็อัญเชิญพระพุทธรูปจาก 20 วัดในเขตเทศบาลมาให้พี่น้องประชาชนได้สรงน้ำเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลนะฮะดังนั้นในส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเบื้องต้น